มันผ่านเราต้องตามใจที่เธอ ไม่ต้องฝันเล็กน้อยขอแค่หัวใจให้เธอเมื่อความรักมันมาแบบที่ใครยังไม่เจอเราจะไปตามใจจะไปไหนก็ไปเถอะ ปล่อยให้ลมพัดผ่านมันจะพาใจไปไหนแค่ตามใจที่แค่แค่ไม่ขึ้นไปเดียวดายจะไปเมืองไหนก็ได้แค่เราไม่ต้องอายเดินไปตามใจเจ้าไม่ต้องคิดมากมายไปตามใจไปตามที่ใจเรียกหาไม่ต้องรอช้าให้ฝันมันมาไกล ไปตามใจไปตามที่ใจปรารถนาแค่ฟังเสียงเธอหัวใจเธอจะไม่เสียใจ
ครับวันนี้ครับเราออกสตาร์ทกันที่จังหวัดศรีสะเกษครับผม นี่ครับตื่นเช้ามา เราอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวเราจะ เตรียมตัวเดินทางไปต่อกันที่โขงเจียมนะครับอุบลราชธานี นะครับบรรยากาศตอนเช้าของจังหวัดศรีสะเกษ เรามาพักกันที่โรงแรม T4 นะครับโรงแรมนี้อยู่ใน ตัวเมืองศรีสะเกษเลยนะครับผม ออกจากโรงแรมแล้วก็มาแวะ นะครับหากาแฟครับ เป็นร้านกาแฟนะครับแถววัดอยู่หน้าวัด เจียงอีนะครับถ้าเรียกไม่ถูกยังไงขออภัยด้วยครับ นี่ครับร้านกาแฟตรงนี้ก็บรรยากาศแบบวินเทจนะครับ แนววินเทจเลย กาแฟอร่อยครับเข้มข้น นะครับพอเราได้กาแฟแล้วก็เตรียมตัวเดินทางต่อกันเลยครับ ครับเราก็ขับรถมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด แลนด์มาร์คเลยครับทางเข้าอุบลราชธานีนะครับ จะมีซุ้มตรงนี้ซุ้มมหาชนตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็มุ่งหน้าเข้าอุบลเลย แล้วก็มาทางวารินชำราบครับผม ผ่านตัวอำเภอวารินมานะครับ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่โขงเจียมครับผม
บางแข่งฉันนั้นดูดาว ช่วยเล่าถึงฝันได้บ้างไหม ไม่ความหมายมีแสงและบอกลำทางเราฝ่าความเงียบ
ระหว่างเดินทางแล้วก็แวะ ปั๊มครับเนี่ยครับจุดปั๊มตรงนี้นะครับ มีปลาครับปลาคาร์ฟ
ไม่ต้องกังวล
เยอะแยะเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าปั๊มตรงนี้อยู่ตรงจุดไหนนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ เตรียมเดินทางกันต่อครับผม
ชีวิตเราได้ไหม ไม่มีใคร จะแข่งเขาฉันแค่ตามใจ แล้วก็สบาย
อีกแป๊บเดียวครับก็มาถึงแล้วครับที่พักของเราวันนี้จองที่โรงแรมอรชุนนะครับ ริมโขง โรงแรมตรงนี้จะอยู่ติดริมแม่น้ำโขงเลยครับนี่ครับ ได้บรรยากาศวิวแม่น้ำโขงเต็มๆเลยครับ
กลางวันฉันนั่ง
วันที่เราไปก็จะมีฝนโปรยปลายลงมานิดหน่อยครับ
ตามใจฉันเดินไปเรื่อย
แต่ไม่มีฝนตกหนักนะครับ บรรยากาศดีเลย ลมเย็น ลมพัดเย็นนะครับ
ๆถึงเรื่องราว
สบายสบายอากาศ
ท้องฟ้าเปิดเรื่องเราแค่น้ำตาสองเท้าฉันเดินตามใจ
ชิลๆครับ ก็
ไม่ต้องถามฉันไปเกิด
เดินชมบรรยากาศครับ ด้านหน้าของโรงแรม
ไหน
อรชุน ตรงนี้นะครับก็จะ
หัวใจ ไป
เป็นรีสอร์ทที่อยู่ในส่วนของ
เส้นทาง
ค่อนข้างจะริมๆหน่อยนะครับ ริมๆของจุด
สะอาด
เจียมนะครับ อยู่ริมจุดของโขงเจียมนะครับ ออกมาริมๆนิดหน่อยครับ แต่ได้บรรยากาศเงียบสงบดีครับ
แล้วก็ที่มี
บรรยากาศชิลๆสบายๆ ลมเย็นๆครับผม
จะแข่งให้ฉันแค่ตามใจแล้วก็สบา
ครับตรงห้องพักก็จะติด
ย
หันหน้ามาทาง
อันนี้น้องบางนั่งทำอะไร
น้องปลางก็นั่งกินขนมอยู่ในรถครับ
กินขนม
สบายใจ
กินขนมกินขนมอยู่ในรถ
นั่งกินขนมในรถ
ไม่รู้แม่น้ำโขง
ชิลๆลมเย็นๆครับผม
ในความไม่มีแสงและ
ครับเราก็
ลำทางเรา
เดี๋ยวขึ้นไปดูในห้องพักแล้วนะครับ วิวห้องพักติดริมแม่น้ำโขงเรา
ฉันในก็มัน
ของรีสอร์ท
ไม่ต้องกังวล
อรชุนรีสอร์ทนะครับ ริมโขง
โลกกันหมุนไปตามฉันแค่
วิวหันหน้าเข้าแม่น้ำโขงครับ
สบาย
นี่ครับวิวบรรยากาศสุดยอดเลยครับ
ชีวิตเรา
วิวสวยมองเห็นฝั่งลาว
ไม่มีใครจะแข่งเขาฉันแค่ตามใจแล้วก็สบาย
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปดูจุดชมวิวข้างนอกนะครับ ของโขงเจียมนะครับ
กลางวันฉันนำคำบอกมาตามใจฉันเดินไปเรื่อย
ตรงนี้นะครับก็เป็นจุด
นี่มาเดิน
ชมวิวของโขงเจียมครับผม
ถึงเรื่องราว
วิวตรงนี้ก็จะมี
เราแค่
ร้านกาแฟนะครับ ร้านขายลูกชิ้น ร้านขายน้ำนะครับ มาขายอยู่ตรงนี้
ตามใจ
โขงเจียม ตรงนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าของเป็นสถานีตำรวจนะครับ จุดตรงนี้ นะครับน้องปางกับแม่ก็เดินชมวิวกันไป ดูบรรยากาศของจุดชมวิวโขงเจียมครับผม
ชีวิตเราเรียบ ไม่มีใคร จะแข่งให้ฉันแค่
แล้วเราก็จะ ไปกันต่อนะครับที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกัน สักหน่อยครับ นี่ครับมาถึงวัดถ้ำคูหาสวรรค์ตรงนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คครับ จุดแลนด์มาร์คก็ต้องเป็นฆ้อง ใหญ่ตรงนี้ครับด้านหน้าวัด ใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็ต้องแวะถ่ายรูปครับกับ ฆ้องยักษ์ ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ถ่ายรูปกับ ฆ้องยักษ์ครับผม
กังวลกับวันไรโลกกันหมุนไปตาม ฉันแค่ตามใจ
1 2 3 ปาง1 2 3
สบาย
แล้วพอถ่ายรูปเสร็จก็เดี๋ยวจะ ลงไปดูด้านล่างนะครับ ลงไปไหว้พระกันด้านล่างของวัด ถ้ำคูหาสวรรค์ครับ พระลูกพระ เดินดีๆเดินไปดูซิมีอะไร เคยมาไหม
เคยมั้ง
เคยด้วยเหรอ
ไม่เคย
พอเดินลงมาด้านล่างครับผม ก็ มีที่เสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงดวงกันนะครับ
ถ้าลงไปอีกอ่ะ
นิดหน่อย
อ๋อ ข้างล่างมันก็จะมี
ไม่ต้องคิดถึงเรื่องราว
ถอดรองเท้านะถอดรองเท้าด้วยครับ
เปิดเรื่องเราแค่
แล้วพอเข้าไปด้านในครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ สีทองครับผม
ฉันเดินตามใจ
อยู่ด้านในเลย
ไม่ต้องถาม
แล้วก็ เข้าไปกราบพระด้านในนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม
ทุกเส้นทางคือตาเรานั้นไว้ ไปตามใจ สบายสายชีวิตเราเรียบร้อย ไม่มีใคร
พี่แป้งพี่ปานก็นี่ครับ เสี่ยง CMC ครับเอาใบ CMC ออกมาดูกัน แล้วพอออกจากวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางวัดเป็นวัดภูพร้าวนะครับ อยู่ทางสิรินธรนะครับผม ก็จะเดินทางออกจากวัดถ้ำคูหาสวรรค์ไปอีกประมาณ 20 กว่าโลครับผม ก็ออกมาไม่ใกล้ไม่ไกลครับนิดหน่อย เส้นทางก็วิ่งสะดวกสบายครับผม มาถึงวัดภูพร้าวนะครับ นี่ครับไฮไลท์ก็จะเป็นโบสถ์เรืองแสงนะครับ ศาลาเรืองแสงตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะรอดูเรืองแสงนะครับ การเรืองแสงของวัดที่นี่นะครับผม เดี๋ยววันที่เราไปก็อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็มีฝนลงมาโปรยๆ ก็เลยวันนี้อาจจะไม่ได้อยู่จนค่ำนะครับ ก็แวะถ่ายภาพเก็บบรรยากาศกันสักนิดสักหน่อยครับผม บรรยากาศดีครับ วิวตรงนี้ เดินเข้ามานะข้างในนะครับ กราบพระประธานครับผม
ไม่ต้องคิดถึงเรื่องราว
วิวด้านข้างของวัดก็จะเป็นเขื่อนนะครับ สิรินธรเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ บรรยากาศของวัดภูพร้าววัดเรืองแสงที่วัดนี้เราเรียกว่าวัดเรืองแสงก็เพราะว่าพอถึงยามค่ำคืนนะครับ ยามกลางคืน ภายในนี่ครับ ด้านหน้าวัดด้านรอบของวัดหรือว่าตัวโบสถ์ตัวศาลานี่นะครับ ก็จะเรืองแสงได้นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นลวดลายนะครับ สามารถเรืองแสงได้ในยามกลางคืนครับผม แต่วันนี้เราอาจจะ
ตอนเช้าก็จะเป็น
ไม่ได้กลับมืดนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาต
อันนี้
เดินทางกลับกันก่อนที่จะมืด
ศาลา
ก็เลยต้องเดินชมบรรยากาศครับรอบๆ ในส่วนของตรงนี้นะครับ วัดเรืองแสงครับผม สวยงามครับ มีความสวยงามทั้งสถาปัตยกรรมแล้วก็ วิวนะครับ รอบๆของวัดภูพร้าวนี้ครับ
ตามใจแล้วก็สบาย
ถ้า อยู่ถึง ค่ำๆได้ก็น่าจะสวยครับผมจากที่ดูรีวิวมา เป็นแสง เรื่องแสงนะครับสวยงามเลยครับ
ฉันนั้นดู
ที่ตรงนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ชมบรรยากาศ โดยรอบก็ คุ้มแล้วครับ ชมความสวยงามของวัด
แสงและบอก
โอเคเลยครับ
ทางเราฝ่าความเงียบไป เมื่อฉันในก้มนั้นนอนไม่ต้องกังวลกับวันไรโลกกันหมุนไปตาม ฉันแค่ตามใจแล้วก็สบาย สบาย so right ชีวิต
น้องปลางก็สนุกสนานเลยครับ วิ่งเล่น เดินเล่นไปชมบรรยากาศชมวิว ลมเย็นๆนะครับของวัดภูพร้าวครับผม
ฉันแค่ตามใจแล้วก็สบาย
เราก็ตัดภาพมาที่ ตอนเช้าแล้วครับ ตื่นเช้ามาก็เนี่ยครับ ลุกมาแต่เช้ามาวิ่งออกกำลังกายมาเดินออกกำลังกายครับ เดินชมวิวชมบรรยากาศของโขงเจียมครับผม ก็เดินไปเรื่อยๆครับเดินชม วิถีชีวิตชาวบ้าน เดินลงมา ดูบรรยากาศ ของริมแม่น้ำโขงครับผม
ริมแม่น้ำโขง
ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าน้ำลดหรือเปล่าครับช่วงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรืออาจจะ ขึ้นสูงกว่านี้ หรือว่าจะอยู่ประมาณนี้ ในช่วงนี้ครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตรงนี้ก็สามารถเดินลงมาดูได้นะครับใกล้ๆริมแม่น้ำโขงเลย
ไม่ต้องคิดไม่ต้องวาง แค่ปล่อยใจ
เดิน ดูบรรยากาศแถวนี้
ก็เดินชมบรรยากาศ ในหมู่บ้านครับเดินเล่นได้ครับตรงส่วนนี้ ริมแม่น้ำโขง
เสียงนกร้องเหมือนเพลงรัก
นี่ตอง
แสงแดดอ่อนเหมือนฝันจริง
อ๋อน่าจะเป็น
อีกฟากฝั่งของ ประเทศไทยก็คือ
ไว้เขา
ประเทศลาวครับผมนะครับ
มันเต้นไป
เห็นเขาบอกว่าจะมีตลาดนัดเดือนละ 1 ครั้ง
ก็เดินเล่นวนไปครับ
ที่มี
ด้านหน้ารีสอร์ท ที่พักของเราก็มีเส้นทางเดินเส้นทางออกกำลังกายนะครับ
แค่ปล่อยใจ ปล่อยทุกอย่
รอดูพระอาทิตย์
ชีวิต
เส้นทางจุด
ได้มาดูบรรยากาศ
ถ่ายภาพนะครับ
แม่น้ำโขง
จุดชมวิวจุดเช็คอิน อยู่ด้านหน้าโรงแรมเลยอรชุนรีสอร์ทนะครับ
บางครั้งลุก แต่ใจนี้ยังยิ้ม
ถ้าใครสนใจมาพักตรงนี้ก็ นะครับวันที่เราไปจะเป็นห้อง Family นะครับจะเป็นราคา 1,600 บาทไม่รวมอาหารเช้าครับผมแต่ได้วิว ริมแม่น้ำโขงแบบ เต็มๆสะใจเลยครับผม ลืมบอกไปว่าห้อง Family นี่ พักได้4ท่านนะครับผม
ไปตามใจ ไปตามทาง
ก็เดี๋ยว อีกสักหน่อยก็จะเดินนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินไปตลาดโขงเจียมครับผมไปหาซื้อ กับข้าวซื้อของกินนะครับในตลาด เดินไปก็ไม่ไกลครับผม ประมาณ500 เมตร น่าจะได้นะครับ ไม่ถึงกิโลครับ เส้นทางเดินก็สะดวกสบายครับ เดินเล่นเดินชมวิวไปชิลๆเรื่อยๆตอนเช้าครับก็มีฝนลงมาโปรยปลายนิดหน่อย
นี่ครับ
ขอให้ชุ่มฉ่ำครับ
ก็จะเดินไป ดูของ
อากาศ
ที่ตลาด
ดีสดชื่นเลย
เผื่อมีอะไรกิน หมาเห่า
เดินออกมาจากรีสอร์ทก็เลี้ยวซ้ายมานิดนึงครับ
ซึ่งนี้ออกมาถนน
ผ่านทางด้านหน้า
ต้องเลี้ยว ตรงเลี้ยวซ้าย
นะครับโรงเรียนอนุบาลโขงเจียมนะครับ ก็เดินตรงไปอีกนิดเดียวครับไม่ถึง200 เมตร300 เมตรก็
บ้านด่านโขงเจียม
จะถึงตัวตลาดแล้วนะครับตลาดเช้า ของโขงเจียมครับผม
ลูกชนเนยย่อย เดี๋ยวจะเข้าไปดูมีอะไรกินไหมเนาะ
ด้านหน้าตลาด ก็จะมีของฝากของขายนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินในตลาดกัน เดินเข้ามาก็นี่ครับ ผมก็แวะซื้อปลาท่องโกน้ำเต้าหู้นะครับ เข้าไป เมื่อเด็กๆอยากกินครับ ก็มี เยอะครับหลายอย่างไก่ย่าง ไก่ทอด ข้าวเหนียวข้าวจี่ครับ พืชผัก เห็ด ตอนเช้าครับตลาดเช้า ก็มาทานคึกคักครับ
ไก่ทอด
ก็
หมูทอด
มาก็
ครับ
ซื้อไก่ทอดไปด้วยไก่ทอดกับ
20
ข้าวเหนียวครับ หมูทอดครับหมูทอดก็มี ปลาแล้วอยาก น่าจะเอาไปลวกจิ้มครับ ริมแม่น้ำโขงปลาแม่น้ำโขง ถ้าอยู่สักคืนก็น่าจะได้กินปลาแม่น้ำโขงครับแต่เรามานอนแค่คืนเดียว มาซื้อไปกินง่ายๆไปครับ
ได้แล้วปลาท่องโกไก่
ร้านปลาท่องโก
ทอดหมูทอด
ทอดไก่ทอดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ปลาท่องโก
โขงเจียมครับ
ได้ของกินครบแล้ว เตรียมตัว ไปที่พักแล้วก็กลับดีกว่า
ผมที่ชอบออกมาดูอะไรตอนเช้าครับ ดูบรรยากาศ ดู ชาวบ้าน ดูของกินของขายครับ ที่ เราได้ เดินทางไปเยือนครับ ก็ไปชมวิถีชีวิตชมบรรยากาศ
ก็โขงเจียมก็เป็น
ชาวบ้านนะครับเขา กินอยู่กันยังไงใช้ชีวิตยังไงครับ
แหล่งท่องเที่ยวแบบเงียบๆนิดนึง แต่ก็บรรยากาศดีนะ
ระหว่างเดินก็เดินก็
ลงรถได้ สัมผัสธรรมชาต
ดูซ้ายดูขวาดีๆครับ
ิ จริงๆ เป็นเมืองเงียบๆแต่ก็โอเคเลย น่าสำหรับใครที่ต้องการพักผ่อนก็โอเคเลยนะครับบรรยากาศดีเงียบสงบ
เดินออกมาก็
เดินกลับ
เส้นทางในหมู่บ้านก็
นี่เส้นทางเดินกลับ
สะดวกสบายครับ เดินเล่นชิลๆสบายเลย เราก็จะเดินกลับ ที่พักของเราครับอรชุน รีสอร์ท ก็เดี๋ยวรับทานอาหารกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัว
นี่ก็เกือบได้มาพักที่นี่เหมือนกันนะเนี่ย
เดินทางกลับกันครับเอาเป็นว่า
โอ้แก้ว
คลิปนี้ก็มานอนที่โขงเจียม1คืนครับผม ชมบรรยากาศ
ซื้อของ
ริมแม่น้ำโขง
เดินมาถึงแล้ว
กับห้อง
ที่พัก
สวยๆครับ วิวดีๆ
เตรียมปูมเด็กน้อย
บรรยากาศดีๆ
แต่งตัวอาบน้ำแต่งตัว
เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปที่ไหนก็ รับชมขอรับชมกันครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ฝันจริง มองดูโลกในมุมใหม่ แค่ปล่อยใจ ให้มันเต้นไป ไปตามใจ ไปตามทาง ไปตามใจ สบายใจ ชีวิตเราเรียบร้อย